ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้ พาพี่น้องมา เอา ห้างมิ้มเนาะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ห้างใหญ่ที่สุดเท่าเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ อยู่ต้นม่วง หน้าผมเองนี่แหละ แต่ว่ากะ อยู่สูงคักนะ พูด เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันใหญ่ขนาดใดครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิ โอ้พุ่นนะ ห้างใหญ่ขนาด อ่านี่คือบันไดทางขึ้นของผม โมดิฟาย ของผมเอง โอ้ ยังบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเฮ้ยแต่ว่าเศร้าหาบหาบละ โอ้ดูพุ่น อยู่ เทิงๆ เอามาลุ้นกันว่า แต่รู้สึกว่าห้างใหญ่ปานนี้รู้สึกว่า มันจะเป็นห้างห่างหรือเปล่า เตรียมตัวที่ใหญ่ห้างนะ เอาเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ยพี่น้องห้างใหญ่กันนะ ใหญ่สุดยอดเลย โอ้ ถือว่าเป็นเรื่อง โอ้ห้างใหญ่ขนาดพี่น้อง นะ อันนี้คืออุปกรณ์พี่น้อง อุปกรณ์ที่ เอามาเบิ่งกัน ภารกิจสิสำเร็จหรือเปล่า สูงเนี่ยอยู่ต้นม่วงพี่น้อง โอ้ห้างใหญ่เลยพี่น้องใส่สวยกันนะ มา สวยสวยสวย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนะห้าง ห้างนี้ถือว่า ใหญ่ขนาดพุ่นนะ ใหญ่ขนาดพี่น้อง แต่ว่าน้ำหวานสิเบิดละ น้ำหวานดุด โอ้น้ำหวานเบิดแล้วพี่น้อง หัวน้ำเบิดแล้วนะ มันสิห่างแล้วนะ ใหญ่เลยล่ะ แต่เสียดาย ที่กี้บ่เห็นน่ะนะ มาเอาบงมองดูอยู่แต่ว่าบ่เห็น โอ้ โอเคมื้อนี้ ได้เสียวแล้วมื้อนี้ <laughs> นะ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้กับผมได้มีอย่างมากมายครับ แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เอ้ยพี่น้อง จะสอนบ่ นะ บ่เคยได้ห้างใหญ่ปานนี้จักเทื่อ แต่เสียดายโอ้น้ำหวานมัน น้ำหวานมันเบิด เสียดายน้ำหวานเนาะน้ำหวานดูดเบิดแล้ว เหลือแต่นางมัน